ท่าเรือวัดพระงามนะครับ อี พี นี้เสนอ หนึ่งปีมีไม่กี่วันนะครับ เข้าชมประตูแห่งการเวลานะครับ วัดพระงามนะครับ บรรยากาศท่าเรือนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะมีเรือนะครับ ไว้บริการนะครับ เรือลำใหญ่นะครับ ก็ ไปได้หลายคนนะครับ ถ้ามาจำนวนเยอะนะครับ เป็นกลุ่มนะครับ เรือลำเล็กนะครับ ก็จะมีอยู่หลายลำนะครับ พร้อมไม้พายนะครับ อัตราค่าบริการก็คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ ถ้าใครพายเรือเป็นก็ไปกันเองได้เลยนะครับ ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ น้ำตอนนี้ก็ มีประมาณเมตรนะครับ เมตรยี่สิบเมตรสามสิบได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเคยไปวัดพระงามนะครับ ก็ดู ตรงนี้นะครับ ก็ท่วมค่อนข้างที่จะสูงนะครับ พายเรือลอดนะครับ ในส่วนของประตูแห่งการเวลาได้เลยนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ มีจุด ฝากรถนะครับ มีจุดบริการเรือนะครับ ชาวบ้านก็ ดูแลให้นะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับ หนึ่งปีมีไม่กี่วันนะครับ ประตูแห่งการเวลานะครับ ลอดประตูแห่งการเวลาขอพรไหว้พระหลวงพ่อทันใจนะครับ วัดพระงามคลองสะบัวนะครับ ประมาณนี้ครับ